ธานีนะครับ เราไปดูการทำกิจกรรมจิตอาสากันต่อในพื้นที่ของจังหวัดยะลากันบ้างนะครับ
ค่ะ
โดยจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสากองร้อยทหารพราน หน่วยขึ้นตรงหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 ร่วมกับส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์ สถานที่สาธารณะ ถนนแหล่งน้ำและปลูกต้นไม้ ในพื้นที่อำเภอรามันและอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งตรงกับวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันแห่งการร่วมรำลึกและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แห่งพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงมีคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่แผ่นดิน รัฐบาลจึงได้กำหนดให้เป็นวันนวมินทรมหาราช ซึ่งแปลว่าวันที่ระลึกถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 ผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ ไปชมบรรยากาศที่